ผ่านอ้าว ไปต่อไปต่อ ไปดูหลักในการเล่าเรื่อง หลักในการเล่าเรื่องเอ๊ะจะเหมือนกับนิทานหรือเปล่าเนาะอ้าวดู หนึ่งผู้เล่าต้องมีความชอบและความตั้งใจที่จะเล่า เรื่อง เราก็เลือกเรื่องที่เราทำไมก่อน ชอบก่อนจริงไหม ถ้าเรื่องที่เราไม่ชอบเนี่ยเรามาเล่าเป็นการฝืนความรู้สึกไหมคะ ฝืนไหม ฝืนความรู้สึกแล้วเราจะเล่าได้ดีไหม ไม่ได้ดีเพราะนั้นเวลานักเรียนจะเล่าก็ควรจะเลือกเรื่องที่เรา ชอบก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราชอบเนี่ยเราก็จะตั้งใจในการเล่าเรื่องแล้วก็เล่าได้ดีด้วย ผู้เล่าเรื่องได้ดีเนี่ยจะต้องเป็นนักฟังที่ ดีเพิ่มอีกนิดหนึ่งต้องเป็นนักอ่านที่ ดีด้วยนะคะต้องเป็นทั้งนักฟังนักอ่านที่ดีด้วยอ่านมากฟังมากยิ่งรอบรู้มากนะคะมีความรู้มีองค์ความรู้อยู่ในตัวมากสามารถเล่าอะไรพลิกแปลงได้สอดแทรกมุกตลกขบขันให้เพื่อนๆหัวเราะขำกลิ้ง ได้นะคะ ผ่านไหมผ่านไหม ผ่าน หัดอ่านค้นคว้าเพื่อจะได้มีเรื่องราวใหม่ๆแปลกๆมาเล่านะคะนำมาเล่า ไม่ใช่อะไรก็เด็กเลี้ยงแกะ สัปดาห์หน้าก็เด็กเลี้ยงแกะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องบ้างนะคะ สามเตรียมหัวเรื่อง จะเล่าเรื่องอะไรเตรียมไว้นะคะหัวข้ออะไรบ้างวางโครงเรื่องที่จะเล่า หนึ่งสองสามเราจะเล่าเรื่องอะไร สมมติเราจะเล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตเราก็ต้องเรียงลำดับหัวข้อหนึ่งสองสามเราจะเล่าอะไรหนึ่ง เล่าเรื่องอะไร ประสบการณ์ในประสบการณ์ในชีวิตเราจะเล่าอะไรก่อนล่ะหนึ่ง สองสามสี่ต้องวางโครงเรื่องมาใช่ไหมคะ ผ่านไหม อ้าวห้ามาก่อนอีกแล้ว ห้าก่อนเล่าเรื่องต้องแนะนำตนเองแล้วสี่ไปไหน สี่มาหรือยัง ยัง
สี่หาย สี่หายครับ
มาแล้ว
น่ะสี่มาทีหลัง
อ่าอ่านก่อนอ่านสี่ก่อน
ใช้ภาษาง่ายง่ายเหมาะกับผู้ฟั ใช้ประโยคสั้น
เวลาเล่าเรื่องเนี่ยเราควรจะพูดโดยใช้ภาษาสั้นๆกระชับ สละสลวย กระชับแต่ว่าต้องสละสลวยด้วยนะคะใช้ภาษาง่ายๆเหมาะกับผู้ฟังใช้ประโยคสั้นๆไม่ต้องใช้คำฟุ่มเฟือยจนเกินควรนะคะ ก่อนเล่าเรื่องต้องแนะนำตนเองต่อผู้ฟังก่อนเมื่อสักครู่นี้ศิริมาศ แนะนำตนเองหรือเปล่าคะ แนะนำตนเอง ชี้แจงว่าจะเล่าเรื่องอะไรมีความสำคัญอย่างไร ถ้าอย่างนิทานก็คงจะไม่ต้องบอกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นอาจจะต้องบอกว่ามีความสำคัญอย่างไร เล่าเรื่องตามลำดับของเรื่องนี่คือขั้นตอนในการเล่าเรื่องนะคะสอดแทรกข้อคิดเห็นตอนท้ายเรื่องและสุดท้ายเปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถามได้ บางครั้งเรื่องราวที่เราเล่าเนี่ยเพื่อนๆอาจจะตั้งใจฟังและมีข้อสงสัย เอ๊ะพิรดาแล้ว หาย ตอนไหน คุณหมอใช้วิธีใดในการรักษา มีโรคแทรกซ้อนหรือเปล่า เพื่อนอาจจะยกมือ สอบถามใช่ไหมคะหรือบางครั้งก็อาจจะแสดงความคิดเห็นก็ได้ เราก็ต้องเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามข้อสงสัย
มีอยู่แล้ว
นี่ถือว่าเป็นผู้พูดที่ดีหรือยังคะผู้พูดที่ดีแล้วเอาผ่านได้ไหม ถ้าผู้ฟังเขายกมือสอบถามเนี่ยถ้าไม่ได้ไม่ได้จงใจแกล้งถามนะคะ ถามด้วยความจริงใจแล้วเนี่ย แสดงว่าเราพูดได้ดีไหมคะ ผู้ฟังเขาสนใจไหมผู้ฟังสนใจไหม อ่าภูริทัศน์บอกว่าคิดได้สองแง่ครับแง่หนึ่งเราพูดอาจจะยังไม่กระจ่างเพื่อนก็เลยสงสัยสอง พูดดีมากเลยเพื่อนๆก็เลยทำไมคะอยากจะเสริมสนใจ ก็มีได้สองแง่มุมใช่ไหมคะเอาผ่านไหม แต่ก็ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าเพื่อนเขาสนใจไหมคะ แสดงว่าเขาตั้งใจฟัง ผ่านไหม ผ่านเพราะนั้นแปดหัวข้อนักเรียนก็ควรจะไปฝึกปฏิบัติให้ได้ทั้งหมดกี่ข้อ แปดข้อนะคะเอาผ่านไม่ผ่าน ผ่านดูวิธีการเตรียมเนื้อเรื่อง ขั้นเตรียมเนื้อเรื่องนะคะนักเรียนควรจะเตรียมอย่างไรบ้างเอาอ่านไม่ต้องบันทึกเลยค่ะ อ่านค่ะ
เหตุการณ์ที่ประทับใจผู้เล่ามากที่สุดเพียงเหตุการณ์เดียว สอง เรียงลำดับเหตุการณ์ตามเวลาที่เกิดโดยเริ่มจากเหตุการณ์แรกไปสู่ตอนประทับใจและ สรุปทิ้งท้ายเพื่อฝากความประทับใจไว้แก่ผู้ฟัง
วิธีการเลือกเนื้อเรื่องที่จะเล่านะคะก็กลมกลืนกับอะไรหลักในการเล่าเรื่องไปเลย เลือกเหตุการณ์ที่ประทับใจผู้เล่ามากที่สุดเพียงเหตุการณ์เดียว ก็คือถ้าเป็นเรื่องก็เรื่องเดียวนั่นเองนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์ตามเวลาที่เกิด เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกไปจนถึงตอนสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมสรุปทิ้งท้ายฝากความประทับใจแก่ผู้ฟังนะคะ วิธีการสรุปสรุปยังไง ใช้สำนวนได้ไหมได้ในกรณีที่เราเล่าเองนะคะ เราจากประสบการณ์เราเองเราไม่ได้ไปลอกหรือว่าไปอ่านของใครเข้ามาอ้าวสามเตรียมการใช้ภาษาให้สอดคล้องกับเรื่องที่จะเล่าใช้ภาษาพูดง่ายๆไม่ใช้ศัพท์
พิจารณาเรื่อง
คำว่าศัพท์นักเรียนเข้าใจไหมคะก็คือคำพูดที่ผู้ฟังฟังแล้วต้องแปล
ความหมาย
ความหมายนะคะ พิจารณาเรื่องให้เหมาะสมกับเวลาในกรณีที่ต้องออกมาพูดในเวลาห้านาทีอย่างเงี้ย นักเรียนก็ต้องเลือกเรื่องที่ พูดให้เหมาะสมกับเวลาห้านาทีไม่ใช่ไปนำเรื่องสั้นยาวๆมาเล่าให้เพื่อนฟังเลยฉันประทับใจมากเรื่องนี้ สิบนาทีกับห้านาทีพอดีกันไหม
ไม่
ไม่พอดีนะคะ
เกิน
เกินเกินพอดี
สี่เมื่อเตรียมเรื่องเรียบร้อยแล้วต้องมีการซักซ้อม ซักซ้อม ซักซ้อมการเล่าหลายหลายเที่ยวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ตนเอง
พอเราเลือกเรื่องราวได้แล้วเนี่ยเตรียมเรื่องการใช้ภาษาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมทำไม ซักซ้อมการ พูด ประมาณเวลาไว้แล้วว่าเราเลือกเรื่องนี้ใช้เวลาประมาณห้านาทีเราก็ทำไมคะ เตรียมซักซ้อมการพูดเลยพูดหลายๆ เที่ยวอาจจะพูดต่อหน้ากระจกพูดต่อหน้า คุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก่อนสร้างความเชื่อมั่นในให้กับตนเองก่อนนะคะ วิธีการเล่าที่จะทำให้ผู้ฟังเกิดความประทับใจมีอะไรบ้าง มีดังนี้หนึ่งอะไร
ไปอย่างสง่าผ่าเผยด้วยความมั่นใจเมื่อถึงที่
อ่าเมื่อถึงที่แล้วทำอะไรต่อเดี๋ยวก่อนนะคะเขาบอกว่าวิธีการสร้างความประทับใจ ให้เกิดกับผู้ฟังเนี่ย เวลาเดินออกมานั่นเลยสังเกตที่คนที่เดินออกมาแล้วโอ้โห ตัวก็งอเป็นกุ้งเลยเดินแล้วก็อึกอักอึกอักเดินหน้าก้าวถอยหลังสองก้าวกว่าจะมาถึงได้นี่เพื่อนดันหน้าดันหลัง เขาเรียกว่าเดินอย่างสง่าผ่าเผยมีความเชื่อมั่นในตนเองไหมคะ ไม่มีเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ตอนเดินออกมาเลยนะคะแต่ถ้าใครที่โอ้โหมีความเชื่อมั่นมาเต็มที่เลยเดินฉับฉับฉับก้าวมาอย่างมั่นใจ มันต่างกันไหม
ตา
อ่าคนคนฟังเนี่ยเขาก็ต้องคอยสังเกตตั้งแต่การเริ่ม เดินออกมาแล้วนะคะเพราะนั้นนักเรียนต้องสร้างความมั่นใจเดินให้สง่าผ่าเผยแล้วอะไรต่อ
ให้สร้างความ ใบหน้ากับผู้ฟังด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย
เดินออกมาแล้วเนี่ยสง่าผ่าเผยไม่พอออกมาแล้วต้อง ทำยังไงยิ้มเล็กน้อยไม่ใช่ยิ้มกระเลียกระลาด รู้จักไหมยิ้มกระเลียกระลาดไม่รู้ยิ้มให้ใครยิ้มไปเรื่อยเปื่อย ยิ้มอยู่นั่นแหละเป็นนางสาวไทยเลยไม่หยุดยิ้มเลยยิ้มเล็กน้อยนะคะเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังใช่ไหมคะ กล่าวคำปฏิสันถานกับผู้ฟัง เวลานักเรียนออกมาพูดหน้าชั้นเรียนยกตัวอย่างเช่นกราบเรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้ฟังทุกท่านกรณีพูดให้อาจารย์ท่านฟัง อาจจะมี ผู้ฟัง ก็คือนักศึกษาหรือว่านักเรียนอื่นๆร่วมฟังอยู่ด้วยนะคะนักเรียนก็ใช้คำกล่าวทักทายคำปฏิสันถานคือคำกล่าวทักทายผู้คนที่มานั่งฟังเรานั่นเองนะคะให้ความสำคัญตามลำดับของบุคคล ถ้าเป็นใครที่เคารพเราก็ต้องพูดให้ถูกต้องกับบุคคลด้วยนะคะผ่านไหมผ่านไหม
เริ่มเกริ่นนำเรื่องเป็นการเรียกร้องความสนใจผู้ฟังและดำเนินเรื่องไปตามลำดับให้เป็นไป เรื่องใช้น้ำเสียงในการเล่าให้เหมือน
อ่าเดี๋ยวให้เหมือนอะไรมีต่อนะคะ พอกล่าวทักทายแล้ว อ่าสวัสดีแล้วยกมือบ๊ายบาย ยกมือลาอย่าใช้คำว่าบ๊ายบายต้องใช้คำว่าอะไรคะลานะคะ ไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นเราได้พูดหรือยังยังเลยเริ่มเกริ่นนำเรื่องก่อนเพื่อเรียกร้องความสนใจและดึงดูดความสนใจจากผู้ ฟัง เช่นออกมาพูดสิริมาศจะเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะสิริมาศอาจจะบอกว่าเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยเป็นเรื่องที่เพื่อนๆทุกคนได้ได้ยินได้ฟังมาก็มากแล้วแต่เด็กเลี้ยงแกะ ในแบบของ ดิฉัน อาจจะมีความสนุกสนานมากกว่าการที่เพื่อนๆได้อ่านในหนังสือนิทานลองมาฟังดูนะคะได้ไหม ก็ได้ ก็ได้เอาผ่านไหมผ่านไหม การพูดคุยสนุกสนุกสนทนากัน อย่าเป็นแบบท่องจำ ก็คือเวลาเราออกมาพูดคล้ายๆกับการพูด ไม่ใช่การท่องจำ เข้าใจไหมคะ อ่าหรือว่ามาพูดแบบอ่านหนังสือ ดีไหม ผู้ฟังก็จะเกิดอาการเบื่อหน่ายเบื่อหน่าย ตกสักคำเดียวก็ไม่ได้ฉันก็เริ่มทำไม เริ่มซ้ำใหม่น่าเบื่อหน่ายไหมคะน่าเบื่อหน่ายเพราะนั้นเวลานักเรียนมาพูดเนี่ยไม่จำเป็นถ้าอ่านมาก็ไม่จำเป็นจะต้องมาพูดทุกตัวอักษร เราก็พูดในแนวนั้นแต่เราใช้คำพูดของเราได้ไหมได้นะคะ ขณะที่เล่าสายตาจะต้องจับที่ผู้ฟังทุกคน มองไปเลย นึกว่าคนที่นั่งฟังเราอยู่เป็นหัวหลักหัวตอมองไปเลยไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวสายตาที่เขามองกลับมา ถ้าผู้ฟังมีน้อยให้สบตาทุกๆคนเลยแต่ อย่าหันไปหันมาให้สบตาค่อยๆสบตาทีละ คนนี่คือหลักของการ ใช้อะไรสายตาด้วยใช่ไหมคะ ต้องสบตาอย่างเป็นธรรมชาตินะไม่ใช่หลอกแหลกหลอกแหลกนะคะ ห้ามมองที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ใช่ฉันมองเธอใช่ก็มองเธออยู่คนเดียวสายตาฉันไม่เหลียวแลผู้ใดได้ไหมไม่ได้นะคะ หรือมองเพดานห้องได้ไหมโอ้ ออกมาพูดทีมองแต่ตาตุ่มตัวเอง <laughs> ไม่เงยหน้ามองใครเลย ได้ไหม ไม่ไม่ควรนะคะไม่ควรหรือมองออกไปนอกห้อง พูดอยู่ในห้องแต่ตามองที่ประตู <laughs> จะออกนอกห้องอย่างเดียวหรือมองที่นาฬิกาเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักที ดีไหม ก็ไม่ดีไม่เหมาะนะคะเอาผ่านผ่านหกใช้ท่าทางประกอบการเล่าใช้มือได้ไหม อย่างเมื่อสักครู่นี้ศิริมาศมาเล่าศิริมาศอาจจะใช้เสียง เสียงอะไร ยกเท้าขึ้นเหมือนกับวิ่งได้ไหม ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยยกมือยกไม้ได้ไหมได้นะคะใช้ศีรษะได้ใบหน้าได้แต่ใช้อย่างเป็นธรรมชาติใช้สื่อความหมายสอดคล้องกับเรื่อง ที่เล่า จะทำให้ผู้ฟังสนใจ เรื่องที่เล่าได้ดี ยิ่งขึ้นผ่านไหมคะ ผ่าน เพราะนั้นเวลานักเรียนออกมาเล่าอย่าลืมนะคะใช้สีหน้าท่าทางใช้มือแต่ต้องให้สัมพันธ์กับเรื่องนะไม่ใช่ฉันไม่ไปแต่กวักมือเข้ามา <laughs> ถูกไหม ภาษาท่านาฏศิลป์มาใช้ได้นะคะฉันไม่ไปแทนที่จะยกมือทำมือว่าไม่ไปกลับอะไรกวักมือเข้ามา ถูกไหมเพราะนั้นต้องมีสติเวลานักเรียนใช้ท่าทางลองไปฝึกใช้ดูนะคะใช้แบบไหน อ่า อ้าวผ่านผ่าน จบให้ตรงเวลาให้ห้านาทีก็ควรจะพูดสักประมาณสี่นาทีเปิดโอกาสสรุปทิ้งท้ายแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามสักหนึ่งนาทีได้ไหม ได้นะคะ พร้อมกับกล่าวขอบคุณหรือว่าสวัสดีผู้ฟังเป็นการทิ้งท้าย ไปลามาไหว้นี่คือนิสัยคน
ดี
นิสัยคนไทย อ่ะ อ่ะให้นักเรียนเรียงภาพตามลำดับเหตุการณ์และลองเล่าเรื่องดูนะคะ